คนดังซัดแรงอย่ามาอ้างว่าไม่เคยด้อมส้มจาบจ้วงสถาบัน สาวเบ้นดาว TikTok ฟาดด้อมส้มจะมาบอกว่าไม่เคยจาบจ้วงอย่าเอาพระมหากษัตริย์มาโหนพวกคุณทำจริงแต่พวกคุณไม่รับ สาวเบ้นลั่นต่อคนเห็นต่างคุณก็ว่าโง่ความคิดเห็นไม่เหมือนกับคุณคุณก็ว่าเขาสลิ่มคุณเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ประชาธิปไตยของคุณเผด็จการ เป็นกรณีที่ถูกพูดถึงมาอย่างยาวนานนะครับระหว่างด้อมส้มกับสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวมากมายออกมาโจมตีกลุ่มชังชาติไม่ว่าจะเป็นกรณีก่อนหน้านี้ที่นายชาดาจัดหนักซัดด้อมส้มว่าจะไม่ทะเลาะด้วยแต่หมิ่นสถาบันยอมไม่ได้หรือจะเป็นกรณีของคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทที่ได้ออกมาเตือนทัวร์ด้อมส้มว่าทำหมิ่นเจอฟ้องแน่หรือจะเป็นกรณีคนดังบันเทิงที่ชอบออกมาไลฟ์พูดคุยเกี่ยวกับการเมืองอย่างคุณลีน่าจังลีน่าจังจันจาก็ได้ออกมาวีนแหลกหลังด้อมส้มไปก่อกวนก่อนจะซัดกลับพวกปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมจนล่าสุดนะครับได้มีสาวสวยดาว TikTok ท่านหนึ่งเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทีแรกก็ติ่งส้มแต่เราเห็นต่างเรื่อง112เราโดนด่าหนักมากอยู่ดีๆก็ได้เป็นสลิ่มเฉยเลยใช่แบบนี้โดนเยอะมากซึ่งเบนซ์น่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นตอนแรกเบนซ์ก็เห็นดีด้วยนะกับการออกมาประท้วงเรื่องการจะไล่ลุงตู่เพราะตอนแรกเบนซ์ก็ไม่ชอบลุงตู่ไม่เห็นผลงานก็เลยคิดว่าจะอยู่ต่อทำไมก็ไม่รู้แต่พอเริ่มไปไปมามาอ้าวนอกจากไล่ลุงตู่อย่างเดียวเริ่มมาจับจ้วงสถาบันด่าแบบแรงๆมากๆคือแบบจะมาบอกว่าไม่เคยจับจ้วงอย่ามาเอาพระมหากษัตริย์เอาพระมหากษัตริย์มาโหนโนค่ะพวกคุณทำจริงๆแค่พวกคุณไม่รับความเป็นจริงว่าพวกคุณน่ะทำจริงๆจะบอกไว้ให้นะว่าคนที่เขาเป็นแบบเบนซ์เป็นแบบที่เคยเห็นด้วยกับพวกม็อบแล้วพอคิดต่างเรื่อง112แล้วโดนด่าแบบสาดเสียเทเสียมีเยอะมากที่จริงนะถ้าคุณจะไล่ลุงตู่คุณก็แค่ไม่ต้องแตะต้องเรื่องพระมหากษัตริย์คุณอาจจะทำให้ลุงตู่เนี่ยออกจากเก้าอี้ได้ไปตั้งนานแล้วที่เขาถอยออกมาจากม็อบกันเยอะแยะมากมายก็เพราะพวกคุณทั้งนั้นคนเห็นต่างคุณก็ว่าเขาโง่คนความคิดเห็นไม่เหมือนกับคุณคุณก็ว่าเขาสลิ่มคุณเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ประชาธิปไตยของคุณเนี่ยเผด็จการแล้วก็ใช้คำพูดหยาบคายมากๆคือไม่เข้าใจว่าทำไมหรอเวลาจะพูดหรือจะโต้แย้งอะไรกับใครอ่ะคิดได้แค่คำหยาบคายๆหรอคิดแบบคำพูดที่มีเหตุผลไม่ได้หรือเอาเหตุผลมาคุยกันไม่ได้หรอแล้วก็จะว่าสลิ่มเต่าล้านปีนู่นนี่เบนซ์น่ะเคยอยู่ในแบบที่เห็นด้วยนะแล้วก็สงสารคนที่แบบโดนตำรวจฉีดน้ำใส่หรือนี่คืออะไรเนี่ยเคยอยู่แบบณตรงนั้นแต่พอเราเขาแตะต้อง112เขาแตะต้องพระมหากษัตริย์เราไม่โอเคเลยพอคุยปุ๊บก็มาแย้งว่าอ้าวพระมหากษัตริย์สถาบันมีไว้เพื่ออะไรสำคัญอะไรนู่นนี่นั่นคือแบบคุณไม่ make sense ความคิดของคุณน่ะมันไม่โอเคแล้วแล้วจะคิดว่ามันไม่เหมือนกันเพราะเราถอยพอเราถอยเราก็ถูกคุณด่าเสียเพราะฉะนั้นคุณควรจะคิดดีๆว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยคืออะไรกันแน่พอเรามาบอกว่าเราอ่ะเคยอยู่นะณจุดที่เคยเป็นติ่งส้มพวกคุณก็มาก้าวก่ายความคิดเราว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คุณไม่เคยมาเป็นหรอกคุณน่ะออกจากลุงตู่ไม่ได้ซึ่งมันเป็นตัวฉันค่ะมันไม่ใช่ตัวคุณ เนี่ยแค่นี้คุณยังไม่เคารพสิทธิ์คนอื่นเลยต้องการเรียกสิทธิของตัวเองแต่ไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่นนี่หรือคือประชาธิปไตยคิดดีๆนะจ๊ะหากจำเป็นที่จะต้องตอบคำถามให้กับชาวด้อมส้มนั้นกระจ่างว่าพระมหากษัตริย์และสถาบันมีไว้เพื่ออะไรสำคัญอย่างไรเรามาดูกันครับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเป็นสถาบันหลักของสังคมไทยที่เกื้อกูลแผ่นดินมาช้านานพระมหากษัตริย์ไทยในแต่ละยุคสมัยอาจมีพระราชอำนาจและใช้พระราชอำนาจแตกต่างกันแต่ทุกพระองค์เนี่ยล้วนยอมรับกรอบของความเป็นพระราชาตามคำสอนในพระพุทธศาสนานั่นคือพระมหากษัตริย์ต้องมีราชธรรมเป็นหลักหรือเป็นแนวทางในการปกครองส่วนในด้านทางปฏิบัติเนี่ยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นธรรมราชาทรงยึดทศพิธราชธรรมเป็นหลักในการปกครองและทรงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นองค์ความยุติธรรมความมีเมตตาเป็นที่พึ่งแห่งราษฎรพระมหากษัตริย์จึงมีหน้าที่ให้ความคุ้มครองราษฎรและรักษาชาติบ้านเมืองให้มีความสงบร่มเย็นครับ